สวัสดีครับติ่ง TIY ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ประเทศไทยนะครับ วันนี้เราได้มีโอกาสมาอยู่กับ XPENG X เก้า ครับ ตัวนี้นี่เป็น MPV ที่เราได้ไปทดสอบอย่างละเอียดแล้วฮะที่จีน วันนี้ผมได้ทราบสเปคคร่าวๆแล้วของ XPENG X เก้า ที่จะมาทำตลาดที่ไทยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะมีความแตกต่างกันกับรุ่นที่เราลองยังไง
ร่วมสนับสนุนโดย Autel Energy กับ Maxi Charger เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจสถานีชาร์จไฟทุกรูปแบบ
ตัวเนี้ยที่เราได้เห็นเนี่ยถึงแม้จะอยู่เมืองไทย แต่ก็ยังเป็นพวงมาลัยซ้ายอยู่นะฮะตัวพวงมาลัยขวาเนี่ยยังมาไม่ถึงประเทศไทยด้วยซ้ำนะถ้าที่ผมทราบนะครับไว้ถ้ามีโอกาสได้ลองหรือว่าได้เห็นแอบไปเห็นเนี่ยเดี๋ยวจะมาให้ได้ชมกันนะครับสเปคคร่าวๆนะตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดใครยังไม่ได้ไปชมนะไปชมในคลิป XPENG X เก้า ที่ผมรีวิวไปสเปคของเขาใกล้เคียงกับรุ่น Pro Long Range แต่มีการเพิ่มออปชันเข้าไปอีกนะครับโดยออปชันแรกก็คือล้อ ยี่สิบ นิ้วนะครับตัวนี้เนี่ยตัวที่มาทำตลาดบ้านเราเนี่ยลายคนละลายกันนะแต่ว่าเป็นขนาด ยี่สิบ นิ้วเหมือนกันนะครับออปชันที่สองเนี่ยก็จะเป็นออปชันการเพิ่มระบบ Zero Gravity Seat เข้ามานะพร้อมกับหนัง Nappa แท้แถมยังเพิ่มหนัง Nappa ไปในที่นั่งแถวหน้าด้วยนะฮะออปชันที่จำหน่ายที่จีนเนี่ยซื้อเพิ่ม หนึ่งหมื่นหกพัน หยวนเนี่ยจะเป็นแค่ Nappa แถวสองนะแต่แถวหน้าไม่ใช่ Nappa นะครับรุ่นที่จำหน่ายในไทยเนี่ยจะเพิ่ม Nappa แถวหน้าด้วยฉะนั้นราคาก็เกิน หนึ่งหมื่นหกพัน หยวนนะครับตัวล้อที่อธิบายไปเนี่ยก็อีก หกพัน หยวนนะดังนั้นแค่ออปชันอย่างเดียวเนี่ยรวมเบ็ดเสร็จก็เกิน สองหมื่นสองพัน หยวนแล้วนะ Nappa นี่ผมไม่รู้ราคานะแต่มันแพงกว่ารุ่นในจีนแน่นอนนะครับรอบที่แล้วเนี่ยผมรีวิวไปค่อนข้างละเอียดนะอยากให้ทุกคนลองไปชมคลิปก่อนแล้วกันไม่งั้นอธิบายกันไปก็อาจจะเป็นสารคดีอีกชั่วโมงหนึ่งและเนื้อหาซ้ำกันครับวันนี้ผมจะมาตอบคำถามนะครับหลายคนสอบถามมาหลายเรื่องเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นด้วยการจุสัมภาระแล้วกันนะครับหลายคนบอกว่าถ้าเกิดเราสามารถที่จะไปตีกอล์ฟสี่คนถุงกอล์ฟสี่ใบมันก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับผมว่า MPV โดยทั่วไปเขาทำได้หมดนะแต่วันนี้ผมมี challenge ครับไปกันห้าคน X เก้า สามารถบรรจุถุงกอล์ฟไปได้ห้าใบหรือเปล่ามาชมกันครับชวนเพื่อนสี่คนไปออกรอบกันหนึ่งกวนกวนละห้าคนเนี่ยคุณก็ยังสามารถนั่งได้นะเพราะตอนนี้เนี่ยเบาะที่นั่งที่เราพับนะในการวางของผมเนี่ยผมก็พับตัวนี้เป็นเบาะเดี่ยวนะครับถุงสองใบวางที่แนวขวางตามนี้เลยแล้วก็อีกสามใบที่เหลือวางซ้อนกันได้นะครับหรือจริงๆคุณสามารถที่จะพับเบาะคู่นะฮะแถวสามลงไปเนี่ยแล้ววางซ้อนอย่างนี้ก็ได้นะถ้าแบบนี้มันก็ล็อกลงล็อกของมันเองนะแล้วคุณก็นั่งตรงนี้ได้อยู่นะครับดังนั้นออปชันในการวางถุงกอล์ฟห้าใบไปกันห้าคนนะทำได้นะใน XPENG X เก้า นะครับแล้วตัวนี้เอาหัวมันออกนะครับ ขอบมันจะอยู่ประมาณนี้นะฮะพยายามดันให้ให้หัวที่เราใส่หัวไม้หนึ่งเนี่ยมาอยู่ตรงกลางๆนะเพราะตรงนี้มันจะมีวอลลุ่มอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดนะ เรียบร้อยนะอันนี้ก็คือเป็นการเก็บห้าใบในท้ายรถนะครับโดยที่เราพับเบาะเดี่ยวแถวสามลงไปแค่ตัวเดียวนะนั่งได้ไหมเดี๋ยวผมทำให้ดูนะ ก่อนที่จะไปนั่งนะผมให้ทุกคนดูโหมดนี้ก่อนนะครับโหมดนี้เป็นการทำ camp mode โดยที่เราไม่ได้ไปยุ่งกับพื้นที่ที่นั่งแถวสามแล้วก็พื้นที่เก็บสัมภาระตอนสามเลยโดยการพับเบาะที่นั่งแถวหน้าเนี่ยคุณถอดที่พักศีรษะออกนะฮะแล้วมันสามารถปรับเรียบได้หมดตรงนี้คุณสามารถนั่งแบบพักเท้าได้แบบยาวๆเลยนะฮะโดยโหมดนี้เนี่ยในรุ่นที่จำหน่ายไทยก็น่าที่จะใช้งานได้เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าตัวนี้จะเป็นรุ่นขายจีนนะแต่ผมคิดว่าฟีเจอร์ตัวนี้เขาไม่น่าจะเอาออกนะน่าจะใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตพับเบาะขึ้นแล้วเดี๋ยวไปนั่งข้างหลังกันว่ามันนั่งได้ไหมเนี่ยอ่ะเดี๋ยวเราจะพับเบาะขึ้นนะฮะเดี๋ยวเราจะไปลองนั่งด้านหลังดู ผิวสัมผัสอย่างที่ผมบอกไปนะตัวนี้เนี่ยเป็นหนังแบบพรีเมียมแต่ไม่ใช่ nappa ตัวนี้เนี่ยเป็นหนังสัมผัสแบบ nappa ละตัวนี้เป็น nappa จะรู้เลยว่ามันนิ่มมากนะถ้าเทียบกับตรงนี้มันจะแข็งกว่านิดนึงนะครับ การขยับเบาะเนี่ย speed เนี่ยหลายคนถ้าเกิดใจร้อนอาจจะบอกว่ามันช้านะแต่ผมคิดว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ย มันขยับโดยที่มันระมัดระวังว่ามีวัตถุกีดขวางนะถ้ามันขยับด้วยความเร็วที่มันเร็วเกินไปเนี่ยไอ้วัตถุกีดขวางมันจะโดนชนก่อนนะอันนี้ก็ถือว่าความช้าของมันก็เป็นประโยชน์ในเรื่องของความปลอดภัยนะครับตอนนี้เรามานั่งข้างหลังละ ผมจะบอกได้เลยถ้าเกิดนั่งห้าคนมันก็ไปได้แหละแต่คนที่นั่งข้างหลังสุดนะอาจจะต้องเป็นการ์ดรักษาถุงกอล์ฟนะครับเพราะว่ามันอยู่ใกล้หัวมากนะฮะแต่นั่งได้ไหมนั่งได้นะฮะแล้วเวลานั่งไปเนี่ยผมก็ อาจจะต้องมี การเอา เข็มขัดนิรภัยเนี่ยมาพาดแล้วก็เสียบไว้นะเพื่อ secure ตัว ถุงกอล์ฟได้นะ แต่เอาเป็นว่าตอนนี้ผมเริ่มมั่นใจแล้วว่าขนาดถุง full size ห้าใบมันก็ยังใส่แล้วนั่งกันไปได้ห้าคนไปออกรอบได้หนึ่งรอบคิดดู ใน MPV คันเดียวนะครับ เจ้าอื่นทำได้ไหม ใครลองไปทำแล้วถ่ายมาส่งมาให้ดูหน่อยนะครับอยากจะเห็นเหมือนกันอีกหนึ่งคำถามที่ผมได้รับมานะเป็นเรื่องของการเปิดฝาชาร์จ เปิดฝาชาร์จเนี่ยเรารีวิวไปแล้วนะฮะเวลาเปิดฝาชาร์จคุณเปิดประตูซี่ขวาไม่ได้แต่ ถ้าเกิดคุณเปิดฝาชาร์จอยู่ แล้วคุณพยายามจะเปิดประตูแบบ manual มันเปิดได้ไหมอ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับถ้าเกิดผมเปิดฝาชาร์จนะ key fob กดสองครั้งเปิดฝาชาร์จนะตัวนี้ key fob ของ X เก้า จะมาพร้อมกับฟีเจอร์ในการจอดรถอัตโนมัติแล้วเหมือนที่เราลองที่จีนเลยนะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยของ จี หก อาจจะต้องใช้แอปนะแต่ว่า X เก้า ใช้ key fob จอดรถได้เหมือนกันตอนนี้ฝาชาร์จเปิดผมจะเข้าไปอีกด้านหนึ่งนะเพราะมันเปิดประตูไม่ได้นะเนี่ยเปิดไม่ได้นะ ผมจะเข้าอีกด้านหนึ่งอ่าขออนุญาตเปิดหน้าต่างนะตอนนี้เนี่ยผมจะพยายามเปิดประตูแบบ manual ทุกคนจะเห็นได้ว่าตอนนี้ถ้าเกิดผมเปิดตรงนี้มันเปิดไม่ได้ไง เปิดไม่ได้นะ ผมจะเปิดสลักด้านล่างนะ เขาจะมีสลักในการเปิดประตูแบบ manual อยู่ นี่นะครับ ถอดฝาออกนะฮะ แล้วก็ดึงตัวสลิงด้านล่างนี้นะ ผมจะดึงแล้วผลักไปเบาๆนะ เห็นไหมครับ ตัวระบบจะรู้แล้วว่าตำแหน่งของประตูเนี่ยกำลังจะเปิดเข้าไปสู่ฝาชาร์จ มันจะมีเสียงดังเมื่อกี้แล้วประตูเนี่ยผมดันไม่ได้ละ มันจะดันต่อไม่ได้ ล็อกแล้วนะฮะ ดังนั้นถึงแม้คุณจะพยายามเปิดแบบ manual ประตูก็จะเปิดแค่นี้ มันจะเปิดไปไม่ถึงฝาชาร์จนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นรายละเอียดของความปลอดภัยในการเปิดประตูระหว่างที่เราชาร์จแบบ manual เพราะว่าหลายคนบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดคนใจร้อนเขาเปิดประตูแบบ manual มันไม่ไปชนฝาชาร์จ ชนปลั๊กชาร์จเหรอ มันก็ไม่ชนนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเขาจัดรายละเอียดออกมาได้ดีมากเลยนะ ปิดฝาชาร์จนะ เปิดจากด้านนอก ก็จะเปิดได้แบบปกตินะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ความปลอดภัยนะในการเปิดประตูแบบ manual โดยที่หลายคนอาจจะลืมว่าเฮ้ยเปิดฝาชาร์จอยู่ แล้วก็ดันเปิดไปเนี่ยมันจะชนไหม ประตูมันจะหยุดก่อนที่มันจะไปชนฝาชาร์จนะครับ ของ เอ็กซ์ เก้า แน่นอนประตูสไลด์นะ คุณจะมีปุ่มในการควบคุมทั้งคู่นะฮะ อย่างเช่น สมมุติเราจะเปิดฝั่งนี้นะฮะ กดสองครั้งประตูก็จะเปิด กดอีกสองครั้งมันก็จะปิดนะครับ ล็อก unlock ทั่วไป ทีนี้ถ้าเกิดคุณลืมเปิดหน้าต่างค้างไว้อย่างเงี้ย คุณไม่จำเป็นต้องแบบเปิดในแอปอะไรเงี้ย คุณกดแค่ปุ่มล็อกนะฮะ มันก็จะปิดหน้าต่างนะครับ ส่วนการรีวิวการจอดรถอัตโนมัติโดยใช้ Key Fob เนี่ย ลองดูในคลิปรีวิวที่เราไปลองในรุ่น Performance ในจีนนะ การทำงานเหมือนกันนะครับ ฝาท้ายเช่นกัน อ่าได้ยินเสียงแล้วนะ เปิดแล้วนะครับ กดสองครั้งก็ปิด เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้เนี่ยความเป็นคูเป้ MPV เนี่ยยากที่เราจะได้ใช้คำนี้นะคำว่าคูเป้และ MPV เพราะอย่างที่ทุกคนคุ้นเคยกับสไตล์การดีไซน์ของ MPV นะครับ MPV ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยซีกท้ายของเขาเนี่ยจะเป็นหน้าตัด แต่ถ้าเกิดคุณมาดูดีไซน์ของ เอ็กซ์ เก้า เนี่ยคุณเห็นได้เลยว่าดูจากโซนตรงนี้ฮะนะครับ ถึงแม้ว่าหลายคนจะบอกว่าเอ้ยไม่มีไม้ปัดน้ำฝนด้านหลัง มันจะทำยังไง ตัวนี้เนี่ยคุณสามารถใช้กล้องมองด้านหลังเนี่ยไปแทนตัวภาพสะท้อนของกระจกมองหลังได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เราก็ได้รีวิวไปแล้วในรุ่นที่จำหน่ายที่จีนนะเหมือนกันเลย ความแตกต่างคือมีคำว่า performance ตรงนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เป็น long range pro นะครับ ก็แตกต่างกันที่การเพิ่มมอเตอร์เข้าไปอีกตัวหนึ่งนะครับ อย่างอื่นนี่เหมือนกันหมดสำหรับรายละเอียดและราคานะครับ ตัวนี้เนี่ยก็คาดการณ์กันว่าราคาไม่น่าจะเกิน สองจุดเก้า ล้านบาทนะครับ เพราะว่าถ้าดูราคาจากในจีนแล้วเนี่ย ผมว่าราคาก็แตะอยู่ประมาณ สอง ล้านต้นๆ เพราะว่าออปชันที่เพิ่มเติมเข้ามาเนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันกับออปชันที่เพิ่มเติมในจีน ซึ่งก็ต้องบวกราคาเพิ่มขึ้นไปอีกนะฮะ สีตัวถังนะครับมีให้เลือกด้วยกัน สาม สีด้วยกันนะฮะ ก็เป็นสีขาวแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีสีดำ Dark Night และ สีเทา silver นะฮะซึ่งภายในเนี่ยก็สามารถเลือกได้แตกต่างกันตามสีของตัวถังนะสีตัวถังสีขาวเนี่ยจะมาพร้อมกับภายในให้เลือกได้สองสีก็คือสีดำหรือสี coffee ซึ่งตัวนี้จะเป็นสี coffee นะครับ และถ้าเป็นสีตัวถังแบบ Dark Night ก็จะเลือกเป็นสีดำภายในหรือสี grey แต่จริงๆแอบจะขาวนิดนึงนะใครได้ไปงานเปิดตัวก็จะเห็นได้ว่ามันค่อนข้างขาวเลยนะครับและถ้าเกิดเป็นรุ่น Silver เนี่ยภายในจะมีเฉพาะสี coffee เท่านั้นนะครับดังนั้นอันนี้ก็เป็น combination ในเรื่องของสีตัวถังและสีภายในนะครับ เรามารอลุ้นราคากันนะฮะว่าราคาจะออกมาเท่าไหร่ แต่สำหรับใครที่อยากจะชมเต็มๆเนี่ยผมทำไว้ยาวละฟีเจอร์เด็ดๆแบบเต็มๆการขับขี่การจอดรถอัตโนมัติและอื่นๆไปดูในคลิปเต็มได้เลยนะครับ หวังว่าทุกคนชอบคลิปนี้นะฮะแฟนๆอาเพ้งอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆที่สนใจนะครับแล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะฮะ สับกระดิ่งไว้จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่จะออกมานะครับ ขอบคุณมากครับที่รับชมผมติ่ง TIY พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ
ร่วมสนับสนุนโดย Autel Energy กับ Maxi Charger เพื่อตอบโจทย์ธุรกิจสถานีชาร์จไฟทุกรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นสถานีชาร์จไฟกระแสสลับ Maxi เอ ซี Wallbox สถานีชาร์จไฟกระแสตรง Maxi ดี ซี Compact Maxi ดี ซี Fast และ Maxi ดี ซี High Power ลิงก์รายละเอียด และช่องทางติดต่ออยู่ในคำอธิบาย หรือสแกน คิว อาร์ Code นี้ได้เลยครับ